วันนี้นะคะจ่าอ๊อดหาทำอะไรอีกแล้ว ทำงานออกตรวจไปเรื่อย แล้วก็นี่นะคะพบเจอรถการเกษตรของประชาชนไปแล้วค่ะ เดินไปหาเรื่องแล้วค่ะ ไม่ใช่เดินเข้าไปคุยนะคะ คุยกันเจรจากันดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กไอ้เจ้าหมาน่ารักมากเลย พากไปเรื่อยนะคะ ไม่ต้องสนใจ <laughs> แล้วก็เริ่ม ปฏิบัติการเช็ดรถค่ะ เอาให้สะอาด แต่ว่าลงมือเองเลยนะคะ เอาค่ะ ช่วยกันประชาชนช่วยด้วย ปรึกษากันแล้วค่ะ ทำไมมันเช็ดยากเช็ดเย็นขนาดนี้ บอกรถทำการเกษตรพี่ นี่ค่ะ ขูด ตัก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  เลิศไปเลย เช็ดต่อค่ะ ฟึบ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  จ่าอ๊อดบอกว่าจะเอาให้เงานะคะ ให้แบบส่องหน้าได้เลย เป็นกระจกเลย แล้วยังไงต่อเริ่มติด ไม่ใช่เริ่มติดนะคะ เริ่มวัดให้พอดีนะ แถบสะท้อนแสง ถ้าเป็นระดานะคะ ระดาจะติดให้มันยาวมาทางอย่างเงี้ยแหละ แต่จ่าอ๊อดเขาเลือกติดสองข้างนะคะ คุยเจรจา เอาอย่างงี้นะพี่ อย่างงี้นะมันพี่ช่วยจับหน่อย ตัดแล้วค่ะ เอาให้พอดีกับที่เช็ดไว้ เรียบร้อยไปหนึ่งข้าง ไปข้างนึงนะคะ นี่ แกะ แกะ แกะไปคุยไป งุ้มงิ้มงุ้มงิ้ม ติดแล้ว ดูกันสวยไหม เสร็จแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่ง โอ้โห สวยงาม ขอบคุณพี่ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ระดาไม่ได้อยู่ด้วยตอนนั้น <laughs> ถ่ายรูปจริงๆด้วย นี่ เรียบร้อย ขับรถดีๆครับพี่ จ่าอ๊อดบอก พี่คนขับแบบนี้ คุยอีกแล้ว ทำไมจ่าอ๊อดคุยเก่งขนาดนี้ งุ้มงิ้มงุ้มงิ้มงุ้มงิ้ม พี่คนขับบอกว่าไปแล้วครับพี่ตา ขอบคุณมาก โอ้โห เท่มากจริงๆ
แจ่มเลย
แถบสะท้อนแสงจากพี่ต่อยนะ